เขาแค่จ้างฉันมาทำงาน ความสัมพันธ์ก็แค่นายจ้างกับลูกจ้างอะ
พี่เป้ยอมทำธุรกิจกับยอดชายได้ยังไงอ่ะ
เขาบอกว่านายอะเป็นเพื่อนที่ดีของเขา เขาอยากทำธุรกิจกับนาย
หรือไม่มีสิทธิ์ข้องเกี่ยวบริษัทนี้อีกต่อไป
เราต้องต้องต้อง
ช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อคุณ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิต วิทไฮเปอร์ เอเชีย นุ้ยสุวีนา และเดชอิสระ ในรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ต ถ่ายทอดสดจากลานนายสแควร์เดอะไนน์พระรามเก้าค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาความสุขจากเสียงเพลงในรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ตครับ
ใช่แล้วค่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่นาแป๊บนึงเดี๋ยวนะ ได้ไหม
และนี่หอบหิ้วของจะเตรียมตัวไปไหนครับน้องเชียร์
มีลมมีกันอะไรคะ
เตรียมไปไหน
อ๋อไม่คือแบบโหพี่น้ำช่วงนี้คุณผู้ชมเช่นกันนะคะ อากาศร้อนมากขนาดนี้
ฮะ
แดดเดือดก็แรงนี่อย่างน้อยๆมีร่มนะ ไว้ปกป้องกันบ้าง ใจจะได้ร่มๆด้วย
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อนะคะคุณผู้ชมก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ
ครับผมในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงกันด้วยนะครับ
ต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แจ้งนานๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งนอกจากดูแลสุขภาพร่างกายแล้วนะครับ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพจิตใจด้วยอย่าใจร้อนตามอากาศนะครับ
ต้อง นี่แหละถึงบอกให้ใจร่มๆกันไว้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่อากาศของเราร้อนขนาดนี้นะคะพี่น้ำทราบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุสำคัญเลยนะมาจากอะไร
อืม มาจากอะไรอ่ะ
มาจากฝีมือพวกเรา
อืม
นะคะจริงๆแล้วมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถช่วยโลกได้ทั้งนั้นเลยนะคะอย่างเช่นอย่างนี้ถุงพลาสติกเราอาจจะใช้น้อยลง
ครับ
มาใช้ถุงผ้าเป็นการลดขยะพลังงานก็ใช้เท่าที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่อากาศร้อนๆเนี่ยจะแบบว่าเอะอะเปิดแอร์เปิดตู้เย็นจ่อหน้าอะไรเงี้ยอันนี้เปลืองไฟมากนะคะและที่สำคัญเราจะได้มีโลกที่น่าอยู่ให้กับลูกหลานของเราให้โอเชียนใช่ไหม
อ่า โอ้โห ครับอย่างนี้ดีมากเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับเรามีเพลงเพราะๆเพลงรักเพราะๆนะครับที่บาดลึกเข้าถึงอารมณ์นะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้คลายร้อนกันนะครับกับศิลปินป๊อปร็อกเพื่อชีวิตวิทย์ไฮเปอร์เอเชียนุ้ยสุวินาและเดชอิสระครับ
ต้องค่ะ ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นขอเริ่มต้นที่ชื่อนี้เลยแล้วกันนะคะเป็นศิลปินถือว่าเป็นน้องใหม่
ฮะ
คุณเดชอิสระนั่นเองนะคะถือว่าเป็นโอ้หนุ่มใต้ชาวพัทลุงนะคะที่พลิกผันชีวิตตัวเองจากนักกีฬาฟุตบอลมืออาชีพมาเป็นศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะคะตามฝันของเขาที่เขาเคยฝันมาตั้งแต่วัยเด็กนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับหนุ่มคนนี้นะครับถ้าพูดถึงเนี่ยเป็นตัวแทนของหนุ่มมาเซอร์
ค่ะ
ที่แบบว่าจริงใจคำพูดของเขาเนี่ยตรงไปตรงมานะครับโดยผ่านเพลงของเขาที่ดูตรงมากๆเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่า ผมรักผัวเขาซิงเกิลใหม่ที่นำมาเปิดตัวให้เราฟังในวันนี้ครับ
พูดชื่อเพลงแล้วปะแล่มปะแล่มไหม
ผมนั่นน่ะสิ
ผมรักผัวเขา
เสียวสลังวูบเลย
<laughs> ไม่จริงๆแล้วคุณเดชเนี่ยเขาแมนแมนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะแต่ว่าชื่อเพลงนี้อาจจะทำให้ทุกคนสงสัยจริงๆแล้วเป็นเรื่องราวของการไปหลงรักสาวหล่อที่สวยมากแต่จริงๆแล้วแบบว่าเออเธอเธอเองเนี่ยก็มีเจ้าของอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะแป้วๆกันไปค่ะ
ฮะ ครับผม นั่นแหละโอ้โหเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าจะซึ้งกินใจขนาดไหนนะครับ
<laughs> นะคะ
ถ้าอย่างนั้นขอเสียงต้อนรับคุณเดชอิสระเลยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมดีอิสระอาสยามครับ ขอบคุณมากที่พวกมือทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณความสุขครับ ทุกกำลังใจครับวันนี้ที่ บริษัทอาสยามให้โอกาสพวกเรามานะครับ วันนี้คนแรกก็คงจะเป็นหน้าตาดีที่สุดนะครับ ที่ได้มาอยู่คนแรกนะ <laughs> ดีที่ขาวนะ ขาวไปหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
Oh baby พอที่อย่าเลยอย่ารักกันหยุดคิดถึงฉันบ้างได้ไหม
บางทีฉันก็เบื่อกับบางที่ฉันก็รับไม่ไหวหากจะมีใครมารักฉันทั้งวัน No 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 baby ฉันผิดเองที่ทำให้เธอเพ้อไปฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเอง
ทำเธอรักมากมาย
ฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวายแต่เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน
ขอแนะนำกาแฟที่มีส่วนผสมของ คิว เท็น และซิงค์ กาแฟ Nature Gift Extra Coffee คิว เท็น Plus
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ลองดีใช่ไหม เอาคืนมานะ
ทำอะไรน่ะ
เขาแกล้งหนูอะค่ะ
แกล้งเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ผมเปล่า
ไปวิ่งรอบสนามจนกว่ากริ่งเลิกเรียนจะดัง
แคทท่าซ่าสุดๆมีสองรุ่น
สูงขึ้นด้วย
โค้กพี่บิ๊กขวดแก้วอร่อยคุ้มกว่าซ่าตัวจริง
ถ้าคุณ